เอาละครับเรามาพบกับสินค้าอีกชุดหนึ่งครับจากบริษัทเกษมมายากลนะครับร่วมกับ Atoy 555 นะครับในซอยเพชรเกษม 4 นะครับกับมายากลมากมายนะครับนี่ครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับโทรสอบถามได้ที่นะครับหมายเลข 0818154562 นะครับ 0818154562 หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับที่ Atoy 555 หรือเกษมเมจิกคลับครับวันนี้เรามาพบกับมายากลอีกชุดหนึ่งครับกับน้องเจนะครับดูนะครับเรามีสินค้ามากมายนะครับ เอาละครับเขาจะมากาม นี่ครับเขาสงสัยชุดนี้ครับลูกค้าเราสงสัยชุดนี้ครับส่งให้น้องเจนเลยครับ เล่นยังไงครับน้องเจนจะทำการเปิดกล่องนะครับนี่ครับเปิดกล่องออกมาแล้วครับ นี่ครับทำการเปิดกล่องในนี้มีลูกเต๋านะครับอันนี้เขาเรียกลูกเต๋ามหัศจรรย์นะครับส่งลูกทั้งลูกเต๋าทั้งกล่องให้ลูกค้าเราดูนะครับ และทำการใส่เข้าไปนะครับโดยที่น้องเจนมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับเขาจะทำการใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ ใส่ลูกเต๋านะครับกล้องเราก็แทบจะจับไม่ทันนะครับเขาส่งให้น้องเจนนะครับดีๆครับ เอาจากกล่องใบเล็กครับใส่เข้าในกล่องใบใหญ่นะครับและทำการปิดฝา แล้วทำการไล่มนครับนี่ไล่มนแล้วครับเขาจะทำนายครับวันนี้ลูกเต๋ามหัศจรรย์เบอร์อะไรครับ
เบอร์ 3ค่ะ
เบอร์ 3จริงหรือเปล่าเรามาพิสูจน์กันนะครับ นี่ครับเขาเปิดฝาออกมาแล้วครับ นี่ครับเบอร์ 3ครับเบอร์ 3จริงๆครับนี่ครับคือสินค้ามายากลชุดอีกชุดหนึ่งนะครับจากบริษัทเกษมมายากลนี่ครับ ในชุดลูกเต๋ามหัศจรรย์นะครับแล้วไว้พบกันใหม่กับเกษมมายากลนะครับกับ Atoy 55 นะครับที่หมายเลข 0818154562 หรือใน YouTube ของเกษมเมจิกคลับกับน้องเจนมายากลนะครับบ๊ายบาย